ผีกระสือผีที่เก่าแก่มาตั้งแต่ครั้งกรุงเก่า พระยาอนุมานราชธนได้อธิบายไว้ในหนังสือผีสางเทวดาครับว่า ชื่อกระสือนี้เป็นชื่อผีที่ชาวภาคกลางรับรู้กันว่าเป็นผีผู้หญิง โดยมากมักเป็นยายแก่ๆชอบกินของสดของคาว และชอบออกหากินในเวลากลางคืนดึกๆ เวลาเคลื่อนที่ไปจะมีแต่หัวและตับไตไส้พุงเท่านั้น และจะเห็นเป็นดวงไฟเรืองแสงวับๆสีเขียวดวงโต หากใครเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆ ถ้าผีกระสือได้กลิ่นสดคาว ก็จะเข้าไปกินหญิงคลอดลูกคนนั้น หรือไม่ก็กินเด็กแรกเกิดครับ ทั้งนี้ตรงใต้ถุนเรือนที่มีร่องถ่ายอุจจาระปัสสาวะ คนโบราณมักจะสุมด้วยหนามพุทราเพื่อให้ผีกระสือนั้นไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะกลัวหนามจะเกี่ยวไส้ ผีกระสือจะชอบกินอุจจาระ หากกินแล้วมันเห็นผ้าของใครตากทิ้งไว้ตอนกลางคืน มันก็จะเอาผ้านั้นเช็ดปากของมันที่เปื้อนอุจจาระทันทีครับ พอเช้ามาจะเห็นผ้าที่ตากไว้มีรอยเปื้อนเป็นดวงๆ ถ้าเอาผ้านั้นไปต้ม ผีกระสือก็จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนไปอย่างมาก จนทนไม่ไหวต้องมาขอร้องไม่ให้ต้มผ้านั้นอีกต่อไป